เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น รับแจ้งจาก เจ้าหน้าที่เทศบาลหนองแหย่งตำบลหนองแหย่ง อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ร้องขอทีมประดาน้ำของมูลนิธิสว่างสำเร็จเชียงใหม่ เพื่อตรวจสอบผู้สูญหายภายในน้ำเขตพื้นที่เทศบาลตำบลหนองแหย่ง หลังจากที่ได้รับแจ้งจากเทศบาลตำบลหนองแหย่ง ทีมประดาน้ำมูลนิธิสว่างสำเร็จเชียงใหม่พร้อมทีมประดาน้ำภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่ได้ปฏิบัติการค้นหา เบื้องต้นพบเป็นชายหนึ่งราย มีพื้นเพพื้นลำเนาอยู่เทศบาลตำบลหนองแหย่ง เบื้องต้น ศพผู้เสียชีวิตได้ส่งมอบให้เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองแหย่งดำเนินการชันสูตรตามวาสูรของสภ.สันทรายต่อไปขอบคุณทีมเจ้าหน้าที่ประดาน้ำภาคห้าทุกท่าน ที่ปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ร่วมกันกับทีมสว่างสำเร็จเชียงใหม่ ทางมูลนิธิสว่างสำเร็จเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่ทีมประดาน้ำภาคห้า ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิต ไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ